ลูกเป็นหวัดน้ำมูกครืดคราดดูแลพ่นจมูกให้ลูกด้วยสเปรย์น้ำเกลือ แต่ว่าจะพ่นให้ลูกนะคะ ในท่านั่งหรือว่าท่านอนค่ะแม่ ถ้าเป็น baby แบบนี้นะคะ แน่นอนอาจจะไม่ให้ความร่วมมือในการพ่นจมูกให้ลูกนะคะ แนะนำให้คุณแม่นะคะห่อตัวนะคะ จากนั้นก็คืออาจจะต้องใช้มือของแม่นะคะ fix ที่ใบหน้าลูกนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ลูกดิ้นนะคะ และอาจจะทำให้หัวพ่นนะคะ ไปกระแทกนะคะที่โพรงจมูกลูกอาจจะทำให้ลูกเจ็บได้นะคะ คุณแม่จะพ่นนะคะ ในท่าที่นอนหงายศีรษะสูง หรือว่าจะพ่นนะคะ ในท่านอนตะแคงแบบนี้ก็ได้ ถ้าดูแลพ่นนะคะ ในท่านอนหงายศีรษะสูงนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ประคองคอลูกนะคะ แล้วก็ประคองใบหน้าเพื่อป้องกันไม่ให้ลูกดิ้นนะ จากนั้นก็ค่อยๆสอดหัวพ่นของสเปรย์น้ำเกลือนะคะพ่นที่จมูกลูกนะคะ ทั้งสองข้างค่ะ หรือจะดูแลพ่นนะคะ ในท่านอนตะแคงแบบนี้ก็ได้ค่ะ แต่ถ้าลูกโตขึ้นมาแล้วนะคะ คอชันแข็งนั่งได้ให้ความร่วมมือในการพ่นดีนะคะ จะไม่ต้องห่อตัวก็ได้นะคะ จะนั่งพ่นหรือว่านอนพ่นก็ได้ค่ะ เด็กกับหวัดน้ำมูกครืดคราดเป็นสิ่งที่ต้องเจอสเปรย์น้ำเกลือพ่นจมูกลูกนะคะ มีติดบ้านไว้อุ่นใจลูกครืดคราดเมื่อไหร่หยิบจับพ่นใช้ลูกหายใจโล่งจิ้มได้ตะกร้าแม่ค่ะ